นิยายเรื่องฝังลึกตรึงใจ ประพันธ์โดยมงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดยพิรุมรตี หากชื่นชอบนิยายเสียงช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ แต่ท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของอีบุ๊คหรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมมมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บทที่ สิบห้า แค่สงสัย แกดู ฉันถ่ายเก็บไว้ทั้งคลิปและภาพนิ่งเลย คณิ้งกับนับหนึ่ง รับหน้าที่จับตาดูแม่นั่น แล้วภาพก็อย่างที่เห็น ยายแพรพิน ไม่มีคนสนใจเลย ว่าหล่อนจะแถลงอะไร นักข่าวรุมสัมภาษณ์แกกันใหญ่เลย คณิ้งพูดไปก็หัวเราะไป สมน้ำหน้า ยังไม่ดูตามมาตาเรือ ใช้งานคนอื่น เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง นับหนึ่งเห็นแล้วก็หมั่นไส้ เกลียดความมั่นหน้าของแม่นั่น แกนี่ก็บุญมากนะ เลิกกับมันได้ ทำไมเหรอแก เห็นมีข่าวมากันว่า ไอ้ซอกเล็บตีนหมานั่น มันชอบถ่ายคลิปเวลาเอากัน คณิงผู้ไม่พลาดข่าวสารอีกแล้ว ไม่ว่าเรื่องอะไร คณิงก็รู้ก่อนเสมอ แล้วก็ทำให้รวิวรรณตกใจเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม เรื่องนี้ไม่มีกลุ่มลับในแชทมัน ชอบส่งคลิปว่าวิวตัวเองอวด เห็นว่ามันไปสร้าง account เปิดในเว็บต่างประเทศ ลงคลิปพวกนี้โดยเฉพาะ ฮะ จริงดิ เรื่องที่ได้รับรู้มา เหมือนเป็นเรื่องที่เธอไม่ได้คาดคิดมาก่อน คบกับภานุวัฒน์มา ต่อให้ไม่แสนดีมาก แต่เขาก็แสดงว่าเป็นแฟนที่ดีคนหนึ่ง ไอ้ที่เข้าวัดทำบุญน่ะ หาเหยื่อที่ไม่ทันได้เหรียญมันหรอก แกรอดมาได้ เพราะว่าบาปยังหนาอยู่หรือเปล่า คณิ้งหยอกเพื่อน สาธุบุญฉันจริง แต่แปลกนะ เหมือนเวลาเขาอยู่กับฉัน แต่ก็ขนลุกขนพองตลอด เวลาแบบ เอ่อ ใกล้ชิดอะ ถึงเนื้อถึงตัว จนฉันคิดว่ากลิ่นตัวเองหรือเปล่า ที่ทำให้เขาไม่กล้าฟีด แต่ว่ามันก็แปลกอีกนั่นแหละเนอะ ผีแน่นอน นับหนึ่งผู้หวาดกลัวสิ่งลี้ลับ ฟันธงทันทีเธอไม่ถูกกับอะไรที่มองไม่เห็นแต่ก็เสียงแปลกประหลาดกลางคืนนั้นทำให้เธอหวาดกลัวมากจริง แกแวะไปทำบุญอุทิศให้ผีที่ช่วยฉันดีกว่า รวิวรรณคิดเสมอว่าเรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ แล้วทั้งสามก็จึงแวะไปที่วัด รวิวรรณสั่งเขาจัดชุดถวายสังฆทานชุดใหญ่จัดใหม่ทั้งเก้าชุด แล้วก็ถวายร่วมกันกับเพื่อน ออร่าแสงสีทองแห่งบุญปกคลุมไปทั่วห้องของกุมภัณฑ์จนคนที่หลับไหล ตื่นขึ้นมารับบุญอาแขนโอบรอบแสงนั้นไว้ อาฉ่ำเย็นบุญเยอะจังใครทำบุญให้ กุมภัณฑ์ครุ่นคิดช่วงนี้เขาไม่ได้ช่วยเหลือใครมานานแล้วนี่ทำไมมีคนทำบุญให้ ญาติที่อยู่โลกมนุษย์ก็ไม่มีหากจะหวังบุญกับสหายมนุษย์นั้นก็ยากเต็มที รำพังพวกมันหนีนรกให้มันรอดก่อนแต่ละคน พันแสงเคลียร์งานจนดึกกว่าจะกลับถึงห้องก็หมดสภาพแต่มีหนึ่งร่างที่นั่งดูทีวีรอเขาอยู่ที่ห้องรับแขกร่างที่อ่อนระโหยโรยแรงเดินเข้ามาซบที่อกอุ่นแล้วก็สูดกลิ่นหอมของเมียเข้าไปเต็มปอด เหนื่อยหรือคะกินอะไรมาหรือยังทานไข่เจียวไหม เธอไม่ได้เตรียมอาหารไว้ให้เพราะเขาบอกว่าจะทานจากข้างนอกแต่เห็นสภาพแล้วดูเหมือนไม่ได้ทานอะไรมาก็เลยอดเป็นห่วงไม่ได้ พันแสงเห็นเมียใส่ชุดนอนสีดำภายในโปร่งจนเห็นเนื้อเนื้อทางด้านบนและด้านล่างก็ไม่คิดอยากจะกินอะไรแล้วอยากกินหอยกับนมเมีย หิวนมอยากจะกินหอย หืมเหนื่อยขนาดนี้ไหวหรือไงคะ ราวีวันมองคนที่อยากจะกินเธอตั้งแต่มาถึงแต่วันนี้ก่อนจะเริ่มกิจกรรมก่อนนอนคงต้องคุยเรื่องพานุวัฒน์ก่อน สู้ตายครับ เขาชูสองนิ้วแต่เป็นสองนิ้วที่หน้าเริ่มจะเหี่ยวชอบกล คงจะเหนื่อยจริงๆ ไปอาบน้ำเถอะค่ะเดี๋ยวรวิจะเทน้ำส้มให้ เธอปิดทีวีเดี๋ยวก็ไล่เขาไปอาบน้ำและจะคุยเรื่องที่เพิ่งรู้กับเพื่อนมาด้วย ก็ได้ครับ พันแสงใช้ทั้งพลังและสมองไปกับงานกองใหญ่ที่สะสมเอาไว้ตอนเอาใจเมียนั่นจึงทำให้เขากว่าจะเสร็จงานก็ดึกดื่นต่อไป คงต้องให้คนเอางานมาให้เซ็นที่บ้านแล้วจะได้ไม่ต้องกองพะเนินพอกหางหมูแบบนี้ หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเขาก็เช็ดผมที่เปียกชื้น เพราะว่าเพิ่งจะสระมาแต่คนช่างเอาใจ ก็ลากเขามานั่งพร้อมกับเอาน้ำส้มให้เขาดื่มแล้วก็แย่งผ้าเช็ดตัวไปเช็ดหัวให้เสียเอง ดื่มก่อนค่ะจะได้สดชื่น เขารับแก้วน้ำส้มมาดื่มแต่โดยดีแล้วก็นั่งหลับตาเพราะว่ามือของรวิวรรณกำลังจะคลายนวดศีรษะให้ผ่อนคลายความตึงเครียดของเขาไปในตัว รวีไปทำงานมาวันนี้บังเอิญไปรู้บางอย่างมาจากเพื่อนค่ะ เธอเริ่มจั่วหัวให้ดูน่าตื่นเต้นนิดนึงรอให้เขาถาม แล้วงานเป็นไงบ้างครับมีใครรังแกอีกเปล่า เขาห่วงเธอแค่เรื่องเดียวกลัวว่ามีคนจะรังแกเมียก็เท่านั้น ไม่มีค่ะแต่ว่าสองคนนั้นก็ยืนเก้อไม่มีนักข่าวคนไหนอยากจะสัมภาษณ์เลย รวีวรรณตอบอย่างสะใจเล็กน้อยที่ได้ตอบโต้กลับบ้างแค่เล่นละครเป็นนางเอกนิดหน่อยก็ได้ใจสื่อมวลชนแล้ว ดีแล้วล่ะครับ พี่แสงคะไอ้เพชรนั่นมันชอบถ่ายคลิปจริงไหมคะ รวีวรรณหยุดแล้วก็ซับน้ำจากผมแล้วก็ชะโงกหน้ามาถามเพราะว่าคนอย่างเขาก็น่าจะรู้อะไรพวกนี้ดีกว่าผู้หญิงอย่างเธอ จริงครับแต่ว่ารวีรู้ได้ยังไง อืมทำไมไม่เตือนรวีตั้งนานแล้วล่ะคะรวีเกือบไปแล้วเห็นไหม เธอต่อว่าเขาเสียงขุ่นก่อนจะเล่าต่อคณิงบังเอิญไปได้ยินมาค่ะ แล้วเธอก็เปลี่ยนมานั่งตักเขาคุยเรื่องนี้จริงจัง อย่าไปยุ่งกับคนพวกนี้นะครับพี่กลัวพวกเราจะเป็นอันตราย เขาไม่รู้ว่าไอ้เจ้านั่นมันทำอะไรคนรักและเพื่อนของรวีหรือเปล่าแต่ว่าก็กันไว้ก็ดีกว่าไหนๆให้แยกออกมาแล้วนับว่าพ้นเคราะห์ รวีไม่ยุ่งหรอกค่ะแค่สงสัยว่าตอนอยู่กับรวีเขาดูกลัวแปลกๆเหมือนอยู่ใกล้รวีนานไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้แต่เขาคบกับรวีมาได้นานเลยนะคะ รวีวันตั้งข้อสังเกตเธอไม่ใช่ไม่ทอดสะพานทั้งยังไม่ได้ห่วงตัวแต่ว่าเขาไม่เคยกล้าร่วงเกินเธอเลยด้วยซ้ำ คดีแล้วไม่ใช่หรือไง เขายิ้มยิ้มเรื่องนี้เขาต้องเส้นไอ้ครึ่งคนครึ่งผีไปหลายอย่างกว่าเธอจะรอดปลอดภัยมาได้ มันก็ดีค่ะแต่ก็แค่สงสัย คนโดนถามอมยิ้มที่มุมปากใครจะบอกเราว่าเขาขอร้องให้เพื่อนของเขาช่วยเหลือบางอย่างก็เท่านั้น เลิกคิดเรื่องไม่เป็นเรื่องเถอะครับพวกเรามานอนกันดีกว่า สองหนุ่มสาวหลับสบายแต่อีกฟากของคอนโดกำลังกระจายไปด้วยของที่พังมากมายเพราะว่าแพรพินอาละวาดราวกับคนคลั่ง แพรผมบอกให้หยุดไงถ้าคุณไม่หยุดอีกผมจะไปที่อื่นเราแยกกัน ภานุวัฒน์เพิ่งคบกันแบบจริงๆจังๆแต่ก็ไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะไร้ประโยชน์กว่าที่คิดแล้วก็ยังไร้สมองอีกด้วย เพชรจะไปไหนเพชรเป็นผัวของแพรนะ ก็เป็นผัวแต่ไม่ใช่ท่ารองรับอารมณ์ วันนี้เขาเสียหน้ามาเกินพอแล้วยิ่งตอนนี้ข่าวฉาวของคู่รักยิ่งทวีคูณเขาควรจะห่างกับเธอสักพักเพราะหากฝืนแล้วก็คงจะทำให้ธุรกิจของเขาย่ำแย่ไปด้วย แน่นอนว่าเขารักแต่ตัวเองไม่เคยรักใคร แก แกจะไปหามันอย่างนั้นเหรอใช่สิสายไปแล้วนี่มันเป็นเมียคนอื่นไปแล้ว แพรพินอยากสมน้ำหน้าที่มันทิ้งอีนั่นแล้วยังไงตอนนี้มันก็เปิดตัวผัวไปแล้วด้วยจะกลับไปหามันก็คงไม่เอาเราเช่นเดียวกัน ผมคิดผิดจริงๆหากคบกับระวีก็ยังคงแอบกินคนอื่นได้สบายใจเพราะระวีมันโง่แต่มันก็ไม่ได้บ้าแบบคุณ สงบสติอารมณ์ได้เมื่อไหร่ก็ค่อยโทรมาก็แล้วกัน ภานุวัฒน์หัวเสียนักแทนที่กลับมาเจอเมียน่ารักเอาอกเอาใจผัว กลับเจอเมียประสาทแดกกลับ เออมึงไปเลยไปแล้วก็อย่ากลับมา แพรพินตะโกนไล่หลังวันนี้เธอไม่เคยรู้สึกพ่ายแพ้มากเท่าอย่างนั้นมาก่อนเธอไม่เชื่อว่าตัวเองจะแพ้นางนั่นหรอก ฉันจะเหยียบแกให้จมธรณี ราวีวันสรุปกับตัวเองว่าจะรับงานอาทิตย์ละสามวันก็คือวันอังคารพุธและพฤหัส วันอื่นจะไม่รับเพราะอยากดูแลพี่พันแสงของเธอหากทิ้งขว้างห่างหายเดี๋ยวหมาจะคาบไปกินคราวนี้จะทุ่มสุดตัวเธอต้องได้เขา ระวีข่าวเมามาอีกแล้วอีเจ้าที่ฝั่งตรงข้ามเคยไปร้านรานแกที่ห้องมันมีเรื่องกับนิติคอนโดค่ะได้ข่าวว่าลูกบ้านทนไม่ไหวฟ้องนิติทำมันเสียงดัง แล้วแม่บ้านก็มากันว่าเข้าไปทำความสะอาดในห้องให้ข้าวของแต่ละเอียดไม่มีชิ้นดีคณิงผู้เป็น เอฟ ซี ตัวยงของแพรพินก็ติดทุกความเคลื่อนไหวของคนสองคนทั้งคู่ จริงหรอ จริงสิ ราวิวันยิ้มอ่อนแค่อยู่เฉยๆก็รู้สึกสะใจยังไม่ได้เริ่มต้นแก้แค้นเลยด้วยซ้ำคนที่มาหาเรื่องเธอก็ฉิบหายไปไปทีละนิด ว่าแต่แกเธอจะไม่รับงานถี่รัวจริงหรอตอนนี้กระแสกำลังมาเลยนะคณิงเสียดายเพราะว่าถึงช่วงที่กอบโกย คิดว่ารับที่งานเงินดีแล้วก็มีทีมงานที่เป็นมืออาชีพก็พอเวลาที่เหลือก็ไว้จับผู้ชายค่ะ เธอพูดอย่างที่ใจคิดจริงๆอะไรจะไปดีกว่าได้ผัวรวยเราทำงานมาเหนื่อยแล้วให้ผัวเลี้ยงบ้าง เลิศมากค่ะเพื่อนฉันแล้วนี่พี่พันแสงแกไม่อยู่หรือไงช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลย คันนี้รู้สึกแปลกๆเพราะว่าข้าวใหม่ปลามันตัวติดกันอย่างกับปลาท่องโกไม่ค่อยเจอหน้าเป็นไปได้ยังไง ก็ไปทำงานนะสิ ฉันก็อยู่บ้านก็เหงา ก็เลยลากแกมาเป็นเพื่อนคุยนี่ไง ราวีวานรู้ว่าเพื่อนไม่เคยทำให้เหงา เพราะสรรหาเรื่องมาคุยได้ตลอด น้ำหนึ่งไปไหนอะ ช่วงนี้แม่มันไม่ยอมให้ออกไปไหนมาไหนกลางคืน ราหูอมจันทร์จะมีเคราะห์ เดี๋ยวเจอสิ่งไม่เป็นมงคล คณิงยกเครื่องดื่มขึ้นจิบ พร้อมกับบอกเหตุผลที่เพื่อนรักอีกคนไม่มาด้วย ฮัดชิว กุมพันธ์จาไม่หยุดจนต้องลุกขึ้นมาหาสาเหตุอย่างจริงจังแล้ว นินการไปตรวจดูหน่อยว่าฉันเป็นอะไร จาไม่เคยหยุดเลย เออ บ้านมันเชื่อเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็น ราวิวันว่าเสริม ก็มันมองเห็นไงถึงเชื่อ เราไม่เห็นก็ช่างมันเถอะ ฉันว่าคืนนี้เราไปหาอย่างอื่นอมกันดีกว่า ราหูน่ะอมพระจันทร์ ส่วนสาวสวยอย่างฉันน่ะ ขออมคอวอก็แล้วกัน บ้า อย่ามาทำเหนียมอาย อมอยู่ทุกวันอย่ามา แต่งตัวไปเท้าสั้นไร เอาให้ผู้ชายมอง แล้วก็ลากไปกินในน้ำเลย แน่ใจใช่ไหมว่านั่นผู้ชาย ผู้ชายสิยะ หมายถึงน้ำในอ่างกับจากุชชี่ไง คิดมากแก คณิงผลักเพื่อนไปแต่งตัว ให้มันไปอ่อยผัวที่บาร์ ส่วนคนหน้าสวยเหมือนดารา หุ่นนางฟ้าอย่างคณิงนั้น ก็หาเหยื่อต่อไป แก จะดีหรอ ไปไม่บอกพี่แสง ราวิวันกังวล ไม่ทันแล้วค่ะอีเพื่อน ยืนหน้าประตูแล้วไหมล่ะ ไปค่ะ เซอร์ไพรส์รู้จักไหม กลัวเซอร์ไพรส์กลับสิ แน่นอนว่าต่อให้รักปานกระแหกดากดม แต่ก็มีห้วงหนึ่งในความคิดที่สงสัยอยู่เหมือนกัน งั้นไปค่ะ เช็คผัว ไป